สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข แอมแอมแอมฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three มาในยามดึกนะ <laughs> กว่าจะเสร็จแล้วเรามาทำคลิปตอนกลางคืน แล้วก็ปล่อยนะกลางคืนจะมีคนดูไหมเนี่ย นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 แรม 4 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรงวันนี้ ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่า <coughs> เป็นวันโลกาวินาศ นะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ในดวงชะตา นะ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับนะ นะพูดถึงความฝันแรม 4 ค่ำ เป็นความฝันดีหมดทุกอันถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี ในดวงชะตา นะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์ นะ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลบอดี สระหัวใหม่ดี ตัดผมใหม่ดี ตัดเล็บเจ็บป่วย ทาน้ำมันสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับ ในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงทางขวามือดวงโป๊ยหยีสีเถียว นะครับ แต่นี่ในฐานวันเป็นดิถี นะ เพราะฉะนั้นเป็นวัน โบดินโบเป็นวันโบจื้อ วันโบจื้อเป็นธาตุดิน นะครับเพราะฉะนั้นคนธาตุดินดีอยู่แล้ว ดินนั้นไปก่อเกิดทอง เพราะคนธาตุทองสบายสบาย ซิมเลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะ ดินมาครับ <laughs> คนธาตุน้ำต้องระวัง เพราะดินมันจะมาพิฆาตดินมาถมน้ำ นะแต่ส่วนวันนี้คนธาตุไม้โอ้ยปุ๋ยกูมาแล้ว <laughs> คนธาตุไม้จะได้ดูดปุ๋ยครับ ยังมีความสุข นะก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะโอ้โหจริงๆเลยนะคืออาจารย์เนี่ยอารมณ์เสียมากกับไปรษณีย์ไทย สินค้ารูปเทพเจ้าของอาจารย์เนี่ยนะ ส่งไปนะโอ้โหรูปขนาดใหญ่ มันดัน <laughs> ส่งไปภาคใต้ส่งไม่รู้ส่งไปหา <laughs> พระแสงอะไรส่งไปทำไม เราคิดส่งเนี่ยไปแค่ตรงนี้ก็พอ ใช่ไหมอาจารย์ก็ส่งไป ให้ลูกศิษย์อ่ะ เนี่ยส่งไปที่ชลบุรีใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้อ่ะ เราส่งปุ๊บ นะเราก็เช็คออนไลน์ใช่ไหมตลอดไม่ว่าใครอ่ะลูกศิษย์ที่ส่งสั่ง วัตถุมงคลของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็จะเช็คเสมอ นะบางคนส่งมหายานพระพุทธเจ้าบูชามหายานพระเจ้าพระองค์ใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นเทียงอีกุ้ยนังส่งไปก็จะดูเอ๊ะถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะ ส่งถึงทุกคนครับ แต่ ล่าสุดปวดหัวเราก็ส่งเอ๊ะทำไมนะ ยังไม่ถึงใช่ไหม ก็ส่งไปที่ทุ่งสงเราก็ไม่เข้าใจเอ๊ะทุ่งสงอยู่ไหนวะ <laughs> แล้วเราไม่ใช่คนพื้นที่ถูกไหม เราก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะใช่ไหมส่งด่วนแล้วพอมาอีกวันหนึ่งเรามาเช็คเฮ้ย มันไปไหนวะเนี่ย <laughs> คล้ายๆกับออกนอกเส้นทางครับ ดูสิโอ้โหปวดหัวเลยนะ เราหงุดหงิดเราก็เป็นห่วง เราก็เป็นห่วงสิ่งของของอาจารย์น่ะ รูปภาพขนาดใหญ่ไม่ใช่เล็กๆนะ มันมีมูลค่าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ กว่าจะถึง5 วันโอ้โห เราก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก แหมเราก็เป็นห่วงนะเราก็ ทุกชิ้นน่ะสินค้าทุกอย่างสิ่งของก็ต้องสมบูรณ์ใช่ไหม เราก็กังวลเป็นธรรมดาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไปรษณีย์ไทยนะ ปรับปรุงหน่อยนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะสาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ บัง ได้เซียมซีใบที่11โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ย <coughs> นะครับอยู่ในช่วงที่ดีท่านจะสมหวังในลาภยศเกียรติสรรเสริญมีความสุขสมหวังในทุกประการโอ้ย ดีมากเลย นะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงราบรื่นด้วยดีนะครับ ความรักของท่านหญิงและชายก็มีความสดใสซาบซ่ามีความสุขเป็นอย่างดีเยี่ยม ต่อมาธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีได้รับผลประโยชน์นะครับประสบความสำเร็จมีผลกำไรที่งาม พูดถึงการสมัครงาน นะ ท่านก็จะมีโชคดี นะครับ จากผู้บังคับบัญชาได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หางานได้ คะแนนสอบถือว่าคะแนนดีเยี่ยมนะลูกยอสอบผ่าน ต่อมา พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลนิดนึงมีโอกาสหาย โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณส่วนหัวบริเวณหน้าอก นะแล้วก็สุขภาพของคุณนาตยาก็จะดีขึ้นนะ <laughs> ธรรมดานะดาวพฤหัสอริมรณะวินาศมัน เดี๋ยวป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะ ก็ต้องดูแลสุขภาพไปนะคิดดูสิไปหาหมอ <laughs> หมอ10หมอหมอเป็น10โรค <laughs> นี่ไปหาสาเหตุไม่พบ แล้วก็มีนะมีลูกศิษย์ของอาจารย์ก็จะผ่าตัดใช่ไหม อาจารย์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งผ่าเลยอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันดาวพฤหัสยังเป็นอริมรณาวินาศใช่ไหมแต่บางทีเขาก็อยากที่จะผ่าก็บอก ก็ดูดีๆนิดนึงนะ ก็หาหมอเก่งๆหน่อย <laughs> นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะ <coughs> อันนี้ต่อมาพูดถึงนะครับดวงชะตา ตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นให้เว้นเขียวนะเว้นเขียวสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วง สีดำสีแดงสีชมพูสีฟ้าเป็นต้นสีที่ดีสุดวันนี้คือสีฟ้าน้ำทะเลทิศที่ดีคือทิศเหนือ นะครับทิศที่ไม่ดีในวันนี้คือทิศใต้นะครับในดวงชะตา ตัวเลขนำโชคก็คือ168 168อย่างที่บอก6ลกซิวนะ อาจารย์ซื้อไม่ถูก ก็จะซื้ออีกทำไมเรื่องของอาจารย์จะซื้อทำไม คุณไปซื้อเลขอะไรก็แล้วแต่นะไม่ต้องตามนะ ซื้อไปเรื่อยๆก็ถูกเองอ่ะ อันนี้ต่อมา พูดถึงคนเกิดวันเสาร์คนวันเสาร์จะมีความวิตกกังวลกับปัญหาต่างๆนะครับที่ประตังประเดเข้ามา แม้กระทั่งคนรอบข้างเอาปัญหาให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอ นะครับ พอดีมีลูกศิษย์นะให้อาจารย์ดูฤกษ์ผ่าคลอดให้ นะครับแหม เราก็ต้องดูนะแล้วแต่นะ ทั้งไทยทั้งจีนอะไรเราก็ดูผ่าคลอดให้ดีที่สุด นะก็ยึดดวงไทยเป็นหลักใช่ไหม ก็ไปดูดวงจีนเสริมเขากำหนดเขาบอกมาแล้วแหละว่าวันไหน เราก็จะดูว่าเอ๊ะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะให้มีกุ้ยหนัง สักหน่อยหนึ่ง ถ้าดูตามกำหนดเวลามันก็ได้แค่ วันน่ะ ถ้ากุ้ยหนังในฐานวันเนี่ยหมายถึงคู่ครองหรือบ้านเป็นกุ้ยหนัง จะได้คู่ครองที่ดี นะครับ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กำหนดวันละตอนแรกก็จะดูวัน ที่27วันศุกร์ ฤกษ์ผ่าคลอดนะ แต่ว่า มันไม่ได้กุ้ยนางเลย <laughs> มันก็จะ วันที่26พอได้เว้ย เอาวะ นะเพราะเป็นผู้หญิงซะด้วยเราดูตามเกณฑ์เนี่ยผู้หญิงใช่ไหม เป็นกุย ธาตุน้ำเป็นงูไฟ ใช่ไหม มันก็แล้วแต่นะ <laughs> อย่างน้อยๆก็มีกุ้ยหนังแล้ววะ อันนี้ต่อมาพูดถึง คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าเจ้าชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟัง นะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงปัญหากระเพาะอาหารลำไส้ นะครับสมองตับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธ กลางคืนเนี่ยนะเจ้าชะตาในบุคคลทั่วไปใช้ความเคารพศรัทธานับถือเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับมีความสุขเป็นอย่างดีนะต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ก็มีเงินมีทองเข้ามาอย่างรวดเร็ว คนวันจันทร์จะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ นะครับใช้ความชำนาญเฉพาะตัวถึงจะดี ต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณจะการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี นะครับต่อมาคนวันพุธกลางวันก็การเจรจาตกลงต่างๆจะเกิดความเสียหายครับ ยังไม่ควรลงทุนในวันนี้มากมาย ชาวราศีกันย์ ราศีเมถุน แล้วคนเกิดวันพุธกลางวัน นะครับไม่ควรนะ นะอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยมีคนไม้อาจารย์ดูฤกษ์ผ่าคลอด มัน มากระชั้นชิดด้วย แล้ว มากำหนดไว้ให้เวลาอาจารย์ ไม่เกินแค่นี้7 วันอย่างนี้โอ้โห แหม บางทีต้องให้เวลาอาจารย์บ้างนะ คุณฟิกมาสักขนาดนี้ บอกจะเอาออกแล้วจะออกแล้วเอ้ยออกก็ออกไว้ดิ <laughs> โอ้ ต่อมาพูดถึง นะดวงชะตา ตาม ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูเด้ๆ นะครับให้เวลาสนุกแล้วสิ นี่นะ อันนี้ต่อมาก็คือดาวเนปจูนยังเสียอยู่ เสาร์เสีย อาทิตย์เสีย ศุกร์ก็เสิร์ชวันนี้ศุกร์เสิร์ชนะครับ 7:30 เป็นเกษตรนะก็มีโอกาสที่ดีๆนะครับมีความมั่นคง แล้วก็พุธ ก็เสียนะครับพุธเสียเนี่ยก็คือช่วง 14:30 น.นะครับในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ แต่ก็เสียไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ สิทธิวิชามหาเวทดูดดาว ถ้าของจีนเนี่ย วันนี้ วัน อะไรนะเสาร์ใช่ไหมที่21นะ วันนี้ก็เป็นธาตุดินนะครับไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะ หญิงมีการห้ามกระทบถังข้าวเตียงนอน วันนี้เหมาะกับกิจกรรมทาสีบ้าน ซ่อมแซมขุดดินฝังศพเปิดร้านแต่งงานตั้งเตียงแล้วก็ ตั้งเตาไฟ นะครับทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ นะช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมงนะครับ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา แล้วก็ 5 ทุ่มถึงตี 3นะครับสีประจำวันก็คือเหลืองน้ำตาล สีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะเขียวอ่อนเขียวเข้มเนี่ยนะครับไปดูดปุ๋ยครับ ไปดูดปุ๋ย <laughs> จะดูดได้มากได้น้อยก็ได้ดูดแหละ เอาเหอะโชคดีประสบความสำเร็จ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงตามราศีจากเริ่มชาวราศีเมษนะครับ คนเมษเนี่ยดาวเสาร์คุณเนี่ยก็ถือว่ามีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับส่วนดาวการเงินวันนี้ก็ดีขึ้น จะมีเงินเข้ามาที่ดีแต่มีเรื่องร้อนอกร้อนใจ นะครับคนรักคู่ครองก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะในดวงชะตาก็ต้องระวังปัญหาด้านบุตรหรือบริวารนะครับ แล้วก็คำพูด ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะครับมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรนะ ในดวงชะตาเนี่ยก็แต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง ในด้านของการเงินเนี่ยนะครับก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารแต่ว่ามันจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะด้านการงานเนี่ยนะครับก็จะมีคนเชื่อถือนะครับในเครดิตของคุณในด้านของงานเป็นอย่างดี นะครับ ส่วนความรักคู่ครองสนับสนุนดีครับช่วยเหลือเรื่องการเงินครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนคนเมถุนดาวการงานกับความรักมันเป็นวินาศ นะเพราะฉะนั้นค่อยค่อยเป็นค่อยไป อยู่เบื้องหลังครับถึงจะดีในดวงชะตา ส่วนการเงินดาวพระจันทร์ก็อยู่ลาภะนะการเงินต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศี กรกฎคนกรกฎเนี่ยชีวิตก็จะมีความมั่นคงที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จ นะครับด้านความรักยังเป็นมรณะไม่ค่อยดีระวังปัญหาด้านบริวาร การงานก็ยังมีความเสียหายอยู่ต้องรอบคอบ ส่วนการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามานะครับมีความมั่นคงแต่ก็ต้องระวังเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนสิงห์เนี่ยพอได้เงินมาก็จ่ายไป นะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคู่ก็เป็นมรณะ ระวังสุขภาพ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันดาวการงานวันนี้เสียไม่ดีเรื่องงาน ให้ระวังอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด นะส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับดาวศุกร์โอ้ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับ ถึงแม้งานไม่ดีแต่เงินดีครับก็ขอให้คุณโชคดีนะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศีตุลคนลัคนาราศีตุลมาแล้ว เป็นเกษตรแหมเป็นอุดมเกณฑ์ชีวิตเนี่ย จัดการได้เลย นะสุขภาพร่างกายถึงแม้ว่าอาจจะนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เป็นปัญหามากมาย นะครับในดวงชะตาเนี่ยลุยให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จมีความมั่นคง นะในช่วงจังหวะนี้พูดคุยทักทายอะไรก็จะแม่นเป็นพิเศษจะมีโชคเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับถ้ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณเก็บไว้เป็นความลับไม่ต้องบอกใครเช่นถูกลอตเตอรี่ ลอตโต้100 ล้านก็ไม่ต้องบอกใครครับ ดีที่สุดนะในดวงชะตา <laughs> คุณจะต้องมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วดวงชะตาสตาร์ทเดินหน้าประสบความสำเร็จนะครับมีกำลังแล้ว ต่อมาชาวราศีพิจิกคนราศีพิจิกคุณมีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตครับ จากการเจรจาติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จแต่อาจจะต้องใช้วาทศิลป์นิดนึง นะครับในดวงชะตา นะก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยเริ่มมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโชคลาภก่อนโตประสบความสำเร็จนะจากที่อาจารย์ได้ดูดวงชะตามาเยอะหลายคนในลูกศิษย์ที่ติดต่อมาเนี่ยนะ คุณไปทำติดต่อรีดิวเรื่องงาน นะวิ่งเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะได้โชคลาภก่อนโตอย่างมีความสุข ต่อมาชาวราศีมังกร คนมังกรเนี่ยดาวการงานจะเริ่มดีขึ้น นะครับเห็นช่องทางลู่ทางต่างๆเข้ามาแต่การเงินก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมจังหวะชีวิตเนี่ยนะครับคุณก็จะมีความสุข นะครับคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะถ้าคุณทำในเรื่องของทรัพย์สินที่ทางต่างๆก็จะประสบความสำเร็จ ส่วนดาวการเงินเนี่ย นะครับจะมีเงินเข้าบ้านครับ เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่อมาชาวราศีมีนคนราศีมีนจะมีโอกาสในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาเป็นไปในทิศทางที่ดี ประสบความสำเร็จมีความมั่นคงในเรื่องของคู่สัญญาเข้ามานะครับแต่ว่าวันนี้ดาวพุธเสียนะแค่วันเดียวนะ <laughs> ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนการเงินเป็นอย่างไรได้เงินได้ทองครับ พูดคุยเจรจาเรื่องเงินประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของชาวราศีมีน นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ